สวัสดีค่ะ วันนี้มาอยู่กันที่เกม Anime Fan นะคะเดี๋ยวมาเริ่มเล่นกันเลย เรากดไม่ลงอ่ะ กดอะไรเนี่ย เป็นฝั่งนั้นใส่ยังไงวะกดที่อนิเมะค่ะ เกมนี้จะเกี่ยวกับอนิเมะนะคะ อันนี้เราอยู่ที่โหมดอนิเมะนะคะ หรือเป็นโหมดของการ์ตูน เขาจะให้เอาตัวละครออกมาแล้วก็ทายว่าเราเป็นการ์ตูนนี้ชื่อว่าการ์ตูนอะไร อันนี้เราไม่เคยดูเลยนะ น่าไม่ทายทาย คือทายมั่วๆยังถูกเลยนะคะ ถ้าเป็นสีเขียวแสดงว่าถูก ถ้าเป็นสีแดงแสดงว่าผิดนะคะ อันนี้เคยดูมาตั้ง ปิ๊บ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 ได้นะคะ อันนี้ไม่เคยดูเลยนะคะ นี่ไงถ้าเป็นสีแดงก็จะแปลว่าผิดนะคะ แล้วมันก็จะทายต่อมาเรื่อยจนจะจบอะค่ะนี่กัสเซ็ตคือเราถูกได้ทั้งหมดสองข้อแล้วนะคะ อันนี้ไม่เคยดูเลยนะ รีบมารีบมารีบมา นี่เรื่องอะไรเนี่ยมูชิชิหรือเปล่า เฮ้ยหรือโซล่าอะไรเนี่ย โฆษณามาเป็นโซล่าไหมเออถูกด้วย หนังไทยมั่วๆนั้นเนี่ย อันนี้เราไม่เคยดูเลย น่าจะเรื่องนี้มั้ง ก็ผิด เราไม่เคยดู อันนี้ก็เคยดูไอ้ฮานาคุคิโรฮะสาวอยู่กลางหัวใจเจ็ดร้อยนี่เราไม่เคยดูอ่ะ นี่ถูกแล้ว อันนี้คันนาคาตาริเคยดู มีช่องการ์ตูนคลับไง หรืออย่าค้าง ไม่รู้อ่ะ <laughs> ไม่รู้ยังถูก เฮ้ยอย่าค้างดิ อะไรเนี่ยโฆษณามาเต็มเลย อันนี้ไม่รู้ไม่เคยดู พอ ทำไมมันช้าจังเลยเนี่ย พอกดตรงคำตอบเสร็จนะคะ ก็กดตรงปุ่มสีฟ้าที่มันเป็นรูปวงกลมวงกลมนะคะ ถ้ากดทางซ้ายก็คือออกนะคะ อันนี้โอ้มีคิดเอ็กซิสด้วยโอ้โหอะไรเนี่ย การ์ตูนฮาเลมมีด้วย อ่า นี่ทำไมมีแต่ไทจีไม่ไทจีไม่ใช่เหรอ อันนี้มันชื่อคนไม่ใช่เหรอ เออ ก็ถูกนะ เฮ้ยนี่นี่เคยดู นี่นี่นี่ นี่มาอีกแหละ อืมขึ้นมาดีตกลงเลย อัพเลทโอ้ยถูกเลย โอ้ย อะไรเนี่ย โอ้ย มาถึงกับขั้นต้อง อะไรวะเนี่ย โอ้ยไม่อยากเล่นแล้วในเกมนี้ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย โอ้ย เดทอะไร เลยกด โอ้ ถูกด้วยอะไรเนี่ย โอ้โห แบ็คล็อกชูเตอร์ ในการ์ตูนการ์ตูนมีแน่จิฮายะฟูรุ นี่ นี่ไม่เคยดูเลยนะ Tales of Innocence หรือเปล่า เฮ้ย ถูกด้วย ไหนเครื่องช้าจัง ไหน ไหนมันเกี่ยวอัศวินไม่ใช่เหรอ อันนี้เธอนี่ก็ไม่ละไปป้องกันขโมย ไม่เอา บ้านเราไม่เคยขโมย ไม่สนใจจะขึ้นมาโอ้ยผิดอีกแล้วต้องได้กี่คะแนนเนี่ยถึงจะเสร็จเนี่ย โอ้ย เมโลดี้นะ อ่ะรีบอล บอลในช่องการ์ตูนมี ยังไม่เคยดู Spirited Away หรือเปล่าเฮ้ยถูกด้วยยังไม่เคยดูเลยนะเนี่ยฮ่าฮ่าฮากาไน การ์ตูนนี้เราเกลียดมากเลยอะ ดูครั้งเดียวก็ได้แล้วโอ้ Attack on Titan โอ้โหนางเอกของ Attack on Titan ปะเนี่ยมิคาสะปะเนี่ยมิคาสะใช่ไหม โชว์พุงหน่อยดิ ซิกแพคโอ้ ยังไม่เคยดูเลยนะมีกี่ไคโตะหรือเปล่าน่าจะไม่ใช่คูโรโกะเปล่าไม่ใช่เลย ยูโยซันคอฟฟินพิเซนโอ้น่าจะใช่นะเออถูกอะ โอ้ การ์ตูนนี้ก็มีด้วยเจเล็บอยู่ห้า Fairy Tail ชอบมากเลยสองคนนี้ทางซ้ายผู้หญิงชื่อว่าเอลซ่าทางขวาชื่อว่าเจเราโหจิ้นสองคนนี้เป็นแฟนกันมากๆเนี่ยยอด อะไรเนี่ย จินโยริเออโยริดูไปดู มาช้าอีกแล้วช้าอีกแล้ว โอ้โหซออะไรชินนอนชินนอน ขึ้นมาอีกแล้วโฆษณา อะไรเนี่ย น่าจะได้นะ เออถูกอีกแล้วอันนี้คุโรโกะ นี่คุโรโกะ นี่ นี่ ถูกแล้วโอ้ยมาอีกแล้วเหรอเนี่ย ไนท์หรือเปล่าไม่ไม่เกี่ยวกับไนท์อ่ะ ไม่เกี่ยวกับอัศวินอ่ะ King of Thorn โอ้อะไรอีกป้องกันขโมยไม่สนใจ King of Thorn อันนี้ เราว่าน่าจะไม่ใช่เออ เฮ้ยเดี๋ยวนะเหมือนนี้เคยดูอะ แม่ถูกแล้ว ตอนนี้ไม่เคยดูเลยนะเนี่ย ชีไทเดนอุ้ยถูกแล้ว นี่อะไรนะ เกียวโกเกียวโต ชีห้านาทีแล้ว แค่มาห้านาทีแล้ว ฮามาโทล่า <coughs> ขึ้นมาอีกแล้วโฆษณา เอาอย่าดำดิ หน้าจอดำ เฮ้ยเกิดอะไรขึ้น เครียดกับเกม มาเราไปเราไปมาแล้ว เธอ เธอเออเออ มอเตอร์แฟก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 เตอร์เออ ถูกสักที แล้วมันก็รอต่อไป อ๋อเรื่องนี้ อ่าเคองเคอง เคองอะเฮอินเด็ก ชอบอินเด็กอินเด็กคัมภีร์คาถาต้องห้าม ซอสออฟซอสออฟเดอะอะไรเนี่ย มาอีกแล้ว อือเราว่าการ์ตูนนี้ต้องหาเล็มแน่ๆเลยหรือเปล่า ผิดอีกแล้ว กินทามะเอ้ยกดผิดกดผิดกินทามะ มาโดกา อ๋อ นี่การ์ตูนเอเลี่ยนการ์ตูนเอเลี่ยนจำได้ ไม่เคยดูเลยนะ ดวงไทยเอ้ยอะไรอีก เออได้แล้ว กาโลกาโล กาโล มันกดไม่ได้ กาโล มาเหอะอันนี้ทายกันหรือเปล่านี่ดูด้วย โอ้โหอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยการ์ตูนเรื่องนี้เหมือนเราเคยดูเลยอ่ะ เฮ้ย ถ้าเราทายถูกนี่แบบว่าอ้าวทายถูกจริงๆด้วย เราจะไม่พูดเลยแล้วนะ ทำไมมีแต่การ์ตูนฮาเร็มอย่างนี้ ฮาเร็มแทบทุกการ์ตูนพารากามอน แกอีกแล้วนะแอปป้องกันขโมยเนี่ย โคโตระนินิกิหรือเปล่าเออถูก จะไปกันเรื่อง เรื่อง เงียบ อ่ะฮะสเก็ตแดน ชอบมากการ์ตูนนี้ นี่ คุณมันทอคิริสแห่งคนคนสายธาตุ อาร์ตไฟวันการ์ เก็บเป็นไอ้นี่เลย ไม่เคยดูเลยนะ นะถูกเลย ตัวลือเราดูหมดแล้วแหละไฮสคูลดีเอฟดีเนี่ยฟรี ฟรี <coughs> ถ้ามันมีคลิกเอ็กซิสนะจะกระโดดเลยเนี่ย อะไรเนี่ย เนี่ยที่เหลือดูมาหมดแล้วน่าจะอันนี้ นี่โอ้ ไหนเนี่ย ตบกดผิดปะเนี่ยกันดั้มบิวไฟเตอร์อืม ยังไม่เคยดูอะแต่ไม่อยากเจออีกแล้วเอ้ยถูกแล้ว เฮ้โคตรเกียร์ ต่อเออน่าจะอย่างเงี้ยโอ้โหไม่คอสเกมนี่หว่า งามาอีกอะ เน่ฮันเตอร์ฮันเตอร์เย้ ดูการ์ตูนไว้ไม่เสียเปล่าจริงๆ อะไรเนี่ยอ๋อโซอิเตอร์โซอิเตอร์อ๋อ โคน่าโคน่า นี่เดดโนตเดดโนตนี่เดดโนต ฮ่าเดเพชรโกซากุระโซซากุระโซมาสร้างฝัน อะไรเนี่ยคิวละคิวหรือเปล่าแน่คิวอีกละ อย่าค้างดิแก บีเซบอลดา ยูเรกาเซเว่น ชอบยังก็ตีแต่ชอบการ์ตูนขับมี บารากามอนเปล่าวะเอ้ยผิดอีกแล้ว โอ้นี่มันเอ้ยเอ้ยนัตสึเมะหรือเปล่าเออนัตสึเมะนัตสึเมะถือน้องแมวหนึ่งตัวนะ นี่ใครโทรโจ๊กเกอร์ มีการ์ตูนดีให้แนะนำไหมครับ เฮ้ยนี่มันวูฟนี่อะไรนะ การ์ตูนเรื่องนี้เคยดูแล้วอะแต่จำชื่อการ์ตูนไม่ได้ อืม อุ้ยได้หกหกคะแนนแล้วเนี่ย แล้วก็แทนแท็ก อีกแล้ว ไอ้น่ารักแมวเต็มเลยบารักกมอนแน่ๆดี หายหัวเอออะไรเธอ การ์ตูนฆ่าคนโหดมันฮ่า โหดทิกเกอร์หรือเปล่าเนี่ยทายผิดแล้ว Summer War Summer War ตึนตึนตึน นิเซโคยนิเซโคพูดผิด โอ้ยการ์ตูนนี้เกลียดมากๆมันดูก็ตอนเดียวก็เกลียดละ ไม่ซีโร่หรือเปล่าเออถูกอีกแล้วหน้าตาหน้าตาหน้าตาตัวละครของคุณนั่นเนี่ยอย่าค้างดิแกอย่าค้าง โอ้ยเห็นหน้าคนนี้แล้วคิดถึงใครบางคนเลย เรื่องมันเถอะ เอ๊ะขนาด after story แน่เลยเฮ้ยไม่มีว่ะ เออขนาดเฉยๆของมันอีนี่มีผมยาว นี่ Eden of Eden of อะไรสักอย่างนี่แหละ นี่เฮ้ซัดเฟิลเฮ้เฮ้เฮ้การ์ตูนนี้ก็มีเว้ย อะไรเนี่ย อืมแค่นี้มั้ง เอ้ามาต่อสิโอ้ยการ์ตูนมานี่มาอีกแล้ว In the Search of the Two เราว่าอันที่สองเว้ยอันที่สองขึ้นมาอีกแล้วโฆษณา เน็ตเราบ้านเราแรงเอออันที่สองอันที่สองเย้ ดูดิเราดูหมดแล้ว ดูการ์ตูนต้องล่าก็ไม่เสียเปล่าเว้ย อย่าค้างดิ โอ้โห บอกไว้ก่อนเลยนะว่าการ์ตูนเรื่องนี้นั้นเราไม่เคยดูแต่ไอหัวข้อทั้งหมดที่มีสี่หัวข้อนั้นเราดูข้อหนึ่ง สองและสี่ ส่วนข้อที่ สามนั้นมีความเป็นไปได้ก็คือการ์ตูนนี้ นั่น อะไรเนี่ยดูสกูฮาเลมมูเอ็กเซลเวิร์ดเอ็กเซลเวิร์ดเอ็กเซลเวิร์ด อืม มาโดกะอีกแล้วทำไมมาโดกะมีเพียบจังเลย อ่ะงั้นเอาไปแค่นี้ก่อนแล้วกันนะคะใครชอบก็อย่าลืมกดแชร์ กดเอ่อเรียกว่าอะไรนะ กดแชร์แล้วก็กดไลค์แล้วก็กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะขอบคุณคุณมากค่ะ